สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย Lab สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการทำ ต้นมะกรูดหอมนะครับ สำหรับการทำต้นมะกรูดหอมนี้นะครับหลายๆคนก็รู้หลายๆคนก็ไม่รู้นะครับ อย่างแถวๆผมนะครับในเพื่อนๆที่ทำงานเกษตรด้วยกันหลายคนที่ไม่รู้นะครับ แต่เคล็ดลับในการทำนะครับของต้นมะกรูดหอมนะครับเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆนะครับในลักษณะการทำต้นมะกรูดหอมคือ มะกรูดหอมนะครับเขาไม่ได้มีสายพันธุ์ของเขาเองนะครับ ที่ปลูกแล้วจะเป็นต้นมะกรูดหอม มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับเป็นมะกรูดไทยโบราณใบจะเป็น ใบจะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับพอดีผมมีอยู่สองต้น ใบจะเป็นลักษณะแกนๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ ต้นนี้ก็ผมทำแต่งสาวนะครับอัดน้ำแล้วก็ยังไม่ออกเนื่องจากต้นเขาแก่แล้วนะครับ ใบจะเป็นลักษณะเล็กๆอย่างนี้นะครับเป็นใบเล็กๆสั้นๆเล็กๆเนี่ยครับจะเป็นมะกรูดโบราณที่ เขาเอาไปยีผมไป สระผมอะไรพวกนี้นะครับที่ว่าเป็นกลิ่นหอมๆนะครับจากน้ำมันหอมระเหยจะเยอะคือข้อดีแต่ว่าลักษณะของใบก็คือไม่ได้มีความหอมมากแต่จะมีความหอมกว่ามะกรูดพันธุ์ใหญ่นะครับส่วนมะกรูดพันธุ์ใหญ่ต้องบอกก่อนว่าผมก็ไม่ได้มีความรู้มากนะครับแต่ว่าเป็นการปรับปรุงพันธุ์หรืออาจจะเก็บยีนเด่นมานะครับ เนื่องจากผมไม่เจอที่ค้นในเน็ตดูแล้วไม่เจอที่มาที่ไปของต้น มะกรูดที่เป็นมะกรูดใหญ่นะครับแต่รู้วิธีการทำต้นมะกรูดหอมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เขาปรับปรุงพันธุ์มานะครับขออนุญาตเรียกแบบนี้นะครับ เนื่องจากไม่เจอข้อมูลนะครับต้องขออภัยด้วย ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่เขาปรับปรุงพันธุ์มานะครับส่วนตัวที่ปรับปรุงพันธุ์มาแล้ว ทำไมถึงเป็นมะกรูดหอมนะครับ เนื่องจากผมถามพ่อค้าดูนะครับที่ซื้อต้นไม้ด้วยกันแล้วก็รู้จักกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จะเป็นต้นมะนาวนะครับ ส่วนมะนาวที่เอามาทำนะครับนิยม เป็นต้นมะนาวสีนะครับที่ผมเคยลงคลิปปลูกหลังบ้านนะครับจะเป็นนิยมพันธุ์ต้นมะนาวสี ส่วนมะนาวพันธุ์อื่นๆที่เป็นตาฮิติหรือเป็นสายพันธุ์แป้นนะครับจะไม่ค่อยนิยมเนื่องจาก ความหอมนะครับจะไม่ค่อยเกื้อกัน ในข้อมูลที่ผมได้ แต่ว่าในการต่อ สองตระกูลที่มาต่อกันได้ไหมได้นะครับ ก็เคยเห็นนะครับที่พี่เขาต่อมาแล้วก็ผมซื้อมาปลูกได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว ต้นนี้นะครับจะเป็นตอมะนาวสีนะครับขึ้นมา ขึ้นมาถึงข้างบนนะครับ ทำไมผมถึงไม่ตัดออกกรณีนี้นะครับ ถ้าเกิดเราว่าเราเอามา เลี้ยงเอามาปลูก เขาจะนิยมการตัดออกนะครับ เนื่องจากไม่ให้ต้นมะนาวนะครับ แย่งอาหารของต้นมะกรูดนะครับ แต่ว่าผม ทำเพื่อความรู้นะครับ เนื่องจากว่าผมจะ ใช้มะนาวตออื่น มาเสียบนะครับ ให้มันเป็น หนึ่ง หนึ่งต้นนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะมีออกได้กินทั้งมะนาวแล้วก็มะกรูดนะครับ ในลักษณะต้นที่เขาใหญ่แล้วนะครับ ส่วนต้นมะนาวนะครับ จะเอาไปต่อกับต้นกระสังได้นะครับ จะมีลักษณะโดดเด่นของความอร่อยของ รากกระสังและต้นมะนาวออกมาก็จะเป็นความอร่อยอีกหนึ่ง หนึ่งสายพันธุ์หนึ่งอย่างนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นของมะนาวนะครับ ลักษณะเด่นของมะนาวจะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของมะนาวสีมีความหอมและโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็การเลี้ยง การเลี้ยงต้นโดยรากนะครับ จะมีความแข็งแรงมากกว่าต้นมะกรูดเยอะ จึงนิยมเอาต้นมะนาวที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับมานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับทำไมผมถึงว่าเป็นต้นพวกมะนาวสีอย่างที่พี่เขาว่าแล้วผมก็มาดูนะครับ เนื่องจากของเขานะครับมีหนามนะครับ ในการหากินของมะนาวป่านะครับ มักจะมีความโดดเด่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูดซึมหาสารอาหาร ที่มาเลี้ยงลำต้นนะครับ ส่วนท่อกลางที่เป็นท่อเลี้ยงอาหารหรือท่อฟิลเตอร์ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็จะนำมาเลี้ยงอาหารส่งใบส่งก้าน สังเคราะห์แสง แล้วก็ นี่นะครับ จะมีความโดดเด่นนะครับ จะหากินเก่งแร่ธาตุในดินนะครับ พืชบางตัวบางชนิดนะครับ ไม่สามารถที่จะดูดซึมหรือกินปรุงอาหารได้หมดนะครับ เนื่องจากรากเขาไม่มีความแข็งแรงและความโดดเด่นในการหาอาหารนะครับ ในการปรุงอาหารก็จะน้อยด้อยลงไป จึงเน้นนิยมการใส่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ ในสามจุดนี้ที่เป็นหัวข้อหลักๆ ส่วนธาตุหลัก ธาตุรอง ธาตุเสริม จุลธาตุ มหาธาตุ ส่วนมหาธาตุ จุลธาตุหรือมหาธาตุเนี่ยจะเป็น มันจะเป็นความโดดเด่นในดิน ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นความโดดเด่นในดินที่ พืชบางตัวไม่สามารถดูดซึมได้ นอกจากเป็นพืชป่าในท้องถิ่น จึงสามารถที่จะดูดซึมได้และมาเลี้ยงลำต้นได้ดีนะครับ จึงมีน้ำมันหอมระเหยและเอกลักษณ์ในความหอมความพิเศษนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อต้นไม้บางที่มาปลูก แล้วหวังให้รสชาติเหมือนกับที่เราซื้อมาในท้องถิ่นนั้นๆนะครับ ก็จะค่อนข้างที่เป็นไปได้ น้อยเลยนะครับ ความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะน้อยมาก ส่วนไม่ว่าเราซื้อมาปลูกเสร็จปุ๊บเราจะใส่ธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมหรือปรุงแต่งนะครับ ก็ยังไม่เหมือนกับดินเดิมที่เขาไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนะครับ นี่จึงเป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับสำหรับรากความสำคัญของเขาที่ปรุงอาหารนะครับ ส่งตรงมาปรุงอาหารเลี้ยงอาหารสังเคราะห์แสงต่างๆ ในสำหรับคนทำการเกษตรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่ผมทำเป็นแก้มลิงเล็กๆนะครับเป็นลกเป็นหลุมขนมครก ในการ เลี้ยงนะครับก็ ต้นไม้ในหลายๆต้นนะครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วก็เขาจะค่อยๆซึมของเขาเรื่อยๆนะครับถ้าเรา ดินของเราเป็นดินแข็งนะครับเราลดน้ำหน้าดินอย่างเงี้ยเราลดน้ำหน้าดินที่ไม่ได้ขุดลงไปเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเจริญเติบโตมากนะครับ ลึกลงไปสัก สองถึงสาม เซน ก็จะเริ่มเกิดการแห้งแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ไม้นะครับใช้ไม้ลงไปนะครับลองจิ้มดูได้นะครับ ลองจิ้มดูเป็นเหล็กแหลมๆนะครับลองจิ้มลงไปเลย ว่าหลังจากที่เรารดน้ำจนเรามั่นใจว่าชุ่มแล้วหรือยัง พอชุ่มเสร็จปุ๊บเราลองกดดินกดเหล็กลงไปเลยนะครับกดเหล็กลงไปในดินดูว่า ลึกลงไปแค่ไหนส่วนมากนะครับก็จะลึกลงไปได้เต็มที่แค่นี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหยดหรือเป็น หากเราปรุงดินไม่ดีนะครับไม่ว่าจะขุดหลุมปรุงดินไม่ดีไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำหยด หรือเป็นพวกสปริงเกอร์นะครับ ก็จะประมาณนี้แต่น้ำหยดจะดีกว่าสปริงเกอร์นะครับสำหรับการพวกรดไม้ยืนต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราขุดหลุมลงไปเลยเนี่ย เวลาที่ว่าดินเขาแห้งดินเขาแห้งแล้วเราเติมน้ำเข้าไปเขาก็จะค่อยซึมลงไปเรื่อยปรับปรุงดินไปเรื่อยดินถ้ามีเริ่มมีความชื้นนะครับพวกหญ้าพวกอะไรก็จะเริ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะรดน้ำหมักน้ำปุ๋ยใส่ในหลุมตัวนี้ได้เลยนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำหยดนะครับสำหรับคนที่ปลูกไว้กินในบ้านไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมแบบ ใหญ่ๆไม่ได้เป็นธุรกิจใหญ่ๆนะครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงแบบผมแล้วก็แค่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้รักในการปลูกต้นไม้ สูตรนี้นะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะว่าผม ในพวกนวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็เคยศึกษากับพี่ๆเพื่อนๆหลายคนนะครับไปดูงานเขาแต่ว่าผมว่ามันค่อนข้างที่จะเกษตรที่มาอยู่บ้านใหม่แล้วก็ทุนไม่พอเงินน้อยก็อยากให้เขาทำในจุดๆนี้ ได้เหมือนกันนะครับจึงไม่นิยมการที่ว่า เอาของที่ต้นทุนราคาสูงๆมาลงแล้วก็ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับก็จะเปลืองเงินโดยใช่เหตุนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นคลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนรักการเกษตรหรือคนหัดทำการเกษตรเหมือนผมนะครับสำหรับผมไหวและสามขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ